1 นาทีกับกปถ.
พฤติกรรมการขับรถแบบขับขับเบรกเบรกเป็นพฤติกรรมอันตรายทั้งต่อตนเองและเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ เพราะนอกจากจะทำให้ผู้ขับขี่รายอื่นเข้าใจผิดแล้ว ยังทำให้การขับขี่ไม่ราบรื่น และทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันในการขับขี่ด้วยครับ ทั้งนี้การเบรกที่ถูกต้องหากผู้ขับขี่ต้องการรักษาระดับความเร็วให้คงที่ ให้ใช้วิธีผ่อนคันเร่ง และใช้วิธีการควบคุมคันเร่งแทนการเบรก ผู้ขับขี่ต้องรู้จักเร่งและผ่อนอย่างเหมาะสม เพราะหากเบรกบ่อยๆ ชิ้นส่วนของรถยนต์จะสึกหรอ โดยเฉพาะรถเกียร์อัตโนมัติ จะเกิดความร้อนสะสมโดยไม่จำเป็นด้วย ข้อสำคัญคือการขับขับเบรกเบรกนั้น เป็นการสร้างความเข้าใจผิดแก่ผู้ขับขี่ร่วมทาง เพราะไฟเบรกด้านท้ายจะส่งสัญญาณให้รถคันหลังหยุด ซึ่งหากเกิดขึ้นบ่อยเกินไป ย่อมมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม